สำหรับวันนี้นะครับก็ขออนุญาตมา สอนถึงเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะครับการเติบโตใครทำธุรกิจอะไรยังไงนะครับก็สามารถคิดเปอร์เซ็นต์การเติบโตได้ง่ายๆด้วยจริงๆก็เป็นเรื่องของสูตรร้อยละเปอร์เซ็นต์นะครับทีนี้เราก็ต้องมี case study นะครับขออนุญาตขอ ทางคุณเจนนี่นะครับพอดีผม ตอนนี้มันมีประเด็นกระแสของทางคุณเจนนี่แล้วก็เห็นตัวเลขค่อนข้างชัดเจนถึงเรื่องยอดขายที่เติบโตนะครับเมื่อเทียบจากช่วงก่อนหน้านะครับแล้วก็เท่าที่หาข้อมูลนะครับเท่าที่หาได้เพื่อเอามาเป็นตัวอย่างในที่นี้นะครับก็ต้องขอบคุณข้อมูลจาก เพจข่าวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐหรือรายการโทรทัศน์หรือสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆแล้วก็ ตัวเลขนะครับที่ผมหยิบยกมาใช้เนี่ยต้องขอบคุณเพจอีจันนะครับก็คือจะมีหลายๆที่เนาะที่ลงเรื่องของทางคุณเจนนี่นะครับแต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมขอหยิบยกจากทางเพจอีจันมาใช้นะครับก็ขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับทีนี้เรามาถึงเรื่องของการคำนวณนะครับว่าเปอร์เซ็นต์ growth นะครับหรือ การเปลี่ยนแปลงนะครับยอดขายหรือกำไรหรืออะไรใดๆก็ตามนะครับที่เราสามารถคำนวณได้เนี่ยคำนวณยังไงก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลที่ได้มาจากเพจอีจันนะครับ4วันที่ผ่านมาหลังมีกระแสนะครับของข่าวของทางคุณเจนนี่เนี่ยทำให้4วันที่ผ่านมาทางคุณเจนนี่เนี่ยไลฟ์ขายของได้ยอดเยอะมากๆเลยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับไป ได้อยู่ที่ประมาณ264ล้าน9แสนกว่าๆจากทางรูปจากทางเพจอีจันนะครับทีนี้ใดๆก็ตามขออนุญาตใช้ตัวเลขแบบกลมๆเนาะก็คือ264ล้านขออนุญาตปัดลงเผื่อแบบเผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับโดยอันเนี้ยคือข้อมูล4วันนะครับเพราะฉะนั้นในก่อนหน้าเราก็ต้องมาเทียบกับข้อมูลที่ขายเป็นยอดขายปกติ4วันเช่นเดียวกันซึ่งถ้า จากการหาข้อมูลนะครับอันนี้ถูกผิดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ซึ่ง ข้อมูลที่หามาได้นะครับก็จะสรุปคร่าวๆเป็นค่าเฉลี่ยนะครับว่าตกอยู่ที่ประมาณวันละ20ล้านแบบ long time ก็คือไลฟ์แบบยาวๆหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น4วันข้อมูลก็จะอยู่ที่ประมาณ80ล้าน ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาครับ เราก็ต้องมาดูว่าเอ้ยโดยปกติไลฟ์ขายของนะครับหรืออื่นๆเนี่ยกำไรมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ผมก็ไม่อยาก ประเมินให้มันแบบเยอะเกินไปหรือน้อยจนเกินไปก็บวกลบเอา let's say ว่าตัวเลขกลมๆหลังจากหักค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าไลฟ์ค่าสินค้าค่าขนส่งค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์มต่างๆค่าลูกจ้างหรืออะไรเงี้ยผมก็ let's say ตัวเลขให้สักประมาณ 5-10% เพราะฉะนั้นพอ 5-10% เนี่ยเราก็มาคำนวณกันคร่าวๆเอาตัวเลขกลางๆแล้วกันก็คือ 7.5% นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนถัดไปเราจะมาดูเรื่องของสูตรคำนวณนะครับว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราคิดกันยังไงนะครับเพราะฉะนั้นตัวเปอร์เซ็นต์ change นะครับ จะ คิดยังไงก่อนอื่นก็คือเราต้องมาหาว่ากำไรที่ได้มานะครับจากการขายไม่ว่าจะเป็นยอดก่อนหน้าคือ 80 ล้าน หรือยอดภายหลังนะครับคือ 264 ล้านเนี่ยคิดเป็นกำไรเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตัวกำไรนะครับจะเท่ากับเปอร์เซ็นต์ของกำไรที่เราอนุมานขึ้นมาตอนนี้ก็คือ 7.5% นะครับคูณด้วยยอดขายนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงปกตินะครับก็จะเป็น 7.5 โดยเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องเอาไปส่วนร้อยเสมอเพื่อจะไปคิดเลขได้นะครับก็จะเป็น 7.5 ส่วนร้อยคูณด้วย 80 ล้านนะครับก็จะได้ยอดออกมาอยู่ที่ 6 ล้านนะครับหลังกระแสครับก็จะกลายเป็น 7.5 นะครับส่วน 100 เหมือนกันคูณด้วย 264 ล้านจะตกอยู่ที่ประมาณ 19.8 ล้าน ซึ่งอันนี้อย่างที่บอกเนาะข้อมูลตามที่บางส่วนอนุมานขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยอย่างที่บอกไม่ได้เป็นประเด็นกระแสหรืออะไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือตัวเลขที่กะขึ้นมาคร่าวๆเนาะ ส่วนถัดมาครับเรามาดูเปอร์เซ็นต์การเติบโตกันบ้างนะครับเราสามารถคำนวณได้จากเปอร์เซ็นต์ change ก็คือมันเปลี่ยนไปเท่าไหร่นะครับเปอร์เซ็นต์ change เนี่ยก็จะเกิดจากค่าใหม่นะครับลบด้วยค่าเก่าส่วนด้วยค่าเก่าเพราะเราอยากเปรียบเทียบจากของเก่ามานะครับแล้วก็คูณด้วย 100 เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ change ยอดขายครับก็จะเกิดจาก 264 ลบด้วย 80 นะครับส่วนด้วย 80 แล้วก็คูณด้วย 100 ซึ่งคิดตัวเลขออกมาเนี่ยจะได้230%ตามหน้าจอนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ change ของกำไรก็คิดในลักษณะเดียวกันแต่เราเอากำไรมาคิดนะครับก็คือ 19.8 ล้านนะครับลบด้วย 6 ล้านส่วนด้วย 6 ล้านก็คือส่วนตัวเลขเก่าเนาะคูณด้วย 100 นะครับก็ได้ 230% เหมือนกันคำถามทำไมตัวเลขมันถึงได้ 230% เท่ากันในทั้ง ยอดขายแล้วก็กำไรเพราะว่าเราตั้งอยู่บนสมมติฐานที่กำไรมันเป็นร้อยละเปอร์เซ็นต์จาก ยอดขายเพราะฉะนั้นตัวเลขมันเป็นตัวเลขเดียวกันนะครับในส่วนนี้เพราะฉะนั้นโดยสรุปครับเราก็เปลี่ยนข้อมูลที่เราคิดคำนวณขึ้นมาได้ก็จะได้ว่า ก่อนมีประเด็นกระแสนะครับก็มีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 80 ล้านกำไร 6 ล้านครับในขณะที่หลังมีกระแสนะครับก็จะอยู่ที่ยอดขาย 264 ล้านนะครับกำไรอยู่ที่ราวๆ 19.8 ล้านนะครับอันนี้คือ เรียกว่าตามเปอร์เซ็นต์ที่ผมคำนวณแล้วกันเนาะแล้วก็อัตราการเติบโตนะครับอยู่ที่ 230% หรือพูดง่ายๆโตกว่า 2 เท่าเลยนะครับประมาณนี้นะครับ